ชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แต่ต้องเรียนทุกท่านว่า ตามภารกิจเขาดูแลเหมือนตำรวจดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนเขาดูแลเขาถูกมอบหมายให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ความปลอดภัยของสัตว์ กรมอุทยานแต่เวลาคนเดือดร้อนทุกภาคส่วนราชการจะต้องเข้ามาช่วยกัน ผมต่อสู้เรื่องนี้มาหลายปีจนสุดท้าย เป็นที่ยอมรับแล้วว่าช้างป่าคือภัย เหมือนกับน้ำท่วมไฟไหม้ ถือว่าเป็นภัยพิบัติ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ปภ.กำลังขับรถตามผมมาผมเร่งรัดที่วันนั้นถามท่านว่า ทำเรื่องขึ้นไปแล้วใช่ไหม ทำเรื่องขึ้นไปแล้วปภ.ประกาศหรือยังวันนี้ออกรับคำสั่ง ผู้ว่าเซ็นลงนาม ว่าเป็นภัยพิบัติแล้ว
เวทีนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่ง ผมก็สะท้อนนะครับ วันนี้ไม่ใช่ว่าคุยกรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับกรมอนุรักษ์หรือว่าจะเป็น
เจ้าหน้าที่ของ นะครับโดยทางจังหวัดเนี่ยโดยสำนักงานก็ได้วันหยุดยังไงก็ได้ถ้า ไม่ติดภารกิจจงสำหรับ
ก็มีชาวบ้านนะครับ จะเดินทางไปที่สวน ประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ไปเจอช้างก็เลยวิ่งกลับมาเพื่อมาบอกชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็โทรมาหา ก็ให้เจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมกับกรมอนุรักษ์ครับ เข้าไปดู ก็ได้พบช้าง เชือกนี้ครับชื่อว่าเจ้าแข็งแกร่งนะครับ ก็อยู่บริเวณ ในหมู่ที่ 4ของเราเนี่ยประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับ
อืม
เจ้าตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาขับผลักดันไล่ไปทางไหนแล้วพี่
ตอนนี้น่าจะอยู่ในป่าอ้อยนะครับ มันเหมือนกับว่ามันจะนอนอยู่ตรงนี้ประจำนั่นแหละครับ
อืม
ถ้าช่วงเวลาเขาจะออกก็ประมาณช่วงค่ำๆนะครับ
อืม
ไปถอยเร็วๆ
เหนื่อยดอกเด้ ถ้าแม่โพสโซกเนาะเลี้ยงลูกดอกเด้
เอา